ว่าแปดกุมภาพันธ์จะได้กากบาทหรือเปล่า
เกิดขึ้นได้หมดครับเรียกว่าแดงร่วงม่วงเอาเทากา
ถ้าส้มรวมกับแดงยิ่งไปกันใหญ่เลยอนุรักษ์นิยมนี่คือ จบ
เรียกว่าประวัติศาสตร์แห่งความริษยา
อืม
ไม่กดกระดิ่งหน่อยเหรอฮะ
แต่การเลือกตั้งโค้งสุดท้ายแบบนี้การหาเสียง
อืม
การปราบสแกมเมอร์ก็ถือว่าเป็นเป็นนโยบายชูธงเหมือนกันนอกจากเรื่องของเอ่ออนุรักษ์นิยม
ก็เป็น ถูกต้องถูกต้อง ฮะ
นะคะความรักชาติอะไรก็ตามแต่แต่ปราบสแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นปัญหาระดับชาติระดับโลกเลยทีนี้อาจารย์ถามอาจารย์ยุทธพรก่อน
ครับ
อาจารย์ได้เห็นนโยบายแต่ละพรรคหรือยังคะ
ครับ
ในการปราบสแกมเมอร์
ครับในเรื่องการปราบสแกมเมอร์นโยบายแต่ละพรรคที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการมองเฉพาะหน้า
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าคือถ้าเราแยกกลุ่มนโยบายเนี่ยเป็นสักสามกลุ่มเนี่ยคือกลุ่มนโยบายที่เป็นระดับนานาชาตินะครับประเด็นระดับโลกเนี่ยอย่างเช่นในเรื่องของโลกร้อนเรื่องจัดการภัยพิบัติอันนี้ไม่ค่อยจะพูดถึงกันเท่าไหร่
ค่ะ
อืมอืมอืม
นะ พอมากลุ่มที่สองเนี่ยคือประเด็นในเรื่องโครงสร้างระดับประเทศเช่นเรื่องรัฐธรรมนูญเศรษฐกิจลดเหลื่อมล้ำอันนี้ยังพอได้ยินอยู่บ้าง
อืม
อืม
พอมากลุ่มที่สามเนี่ยคือประเด็นร่วมสมัยนี้ได้ยินเยอะเลย
อืม
อืม
เช่นทุนเทาการเมืองสีเทาสแกมเมอร์การจัดการภัยพิบัติภาครัฐหรือปัญหาไทยกัมพูชาแ
ค่ะ
อืม
ต่ปรากฏที่ได้ยินนั้นเนี่ยในกลุ่มที่สามส่วนใหญ่มันปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
อืม
นะเช่นจะไปจับกลุ่มสแกมเมอร์ออกกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
เออ
นะครับถามว่าเครื่องมือเหล่านี้มันมีอยู่แล้วไหมมันก็มีอยู่แล้วกฎหมายฟอกเงินมีอยู่แล้วหน่วยงานปราบปรามอะไรมีอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
มี <laughs> เออ ฮะ
ค่ะ
แต่ทำไมมันทำไม่ได้มันต้องถามคำถามนี้ว่าทำไมมันทำไม่
อ่า
มันอยู่ที่คนนะครับอาจารย์
ได้ อ่ามันอยู่ที่คนอยู่ที่การคอร์รัปชันอยู่ที่ปัญหาของระบบราชการและฝ่ายการเมือง
คือผมยังมองเป็นรูปหน้าปัดจมูกเลยซ้ำไปนะ
นี่ไง
อ่านั่นสิครับนั่นแหละ
คือแบบว่าหาเสียงเอากระแส
อ่าเอากระแสแล้วก็ปลุกปลุกกระแสชาตินิยม
จะไม่พูดก็ไม่ได้เดี๋ยวตกขบวน เออ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เออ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 
นะครับแต่ว่าปัญหาสแกมเมอร์ที่จะแก้จริงๆเนี่ยมันโอ้มันหลายอย่างที่เป็นรากฐานเลยนะถามว่าสแกมเมอร์เหล่านี้ทำไมต้องพุ่งเป้าเข้ามาประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะประเทศไทยนั้นเนี่ยคือศูนย์กลางคือประตูบานใหญ่ไงที่จะเชื่อมต่อนะครับไปยังส่วนต่างๆของโลกได้
ครับ
นะเช่นการเดินทางคมนาคมสนามบินระบบสื่อสารอะไรก็ดีกัมพูชาเขาเป็นรองเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาแก๊งเหล่านี้เข้ามาได้เงิน
อืม อืม
จะส่งเงินเข้าส่งเงินออกส่งมันก็ต้องมีนอมินีอะไรอยู่ในประเทศไทย
อืม
นะที่ส่งตรงนี้ออกไปหรือการเดินทางเข้าออกของบรรดาแก๊งเหล่านี้หรือคนที่เข้ามาทำงานแก๊งเหล่านี้จะโดนหลอกหรือมาโดยสมัครใจอะไรก็แล้วแต่มันต้องผ่านประเทศไทยหมดเพราะสิ่งเหล่านี้มันผ่านได้ยังไงล่ะถ้ามันไม่เกิดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆเกิดขึ้น
ครับ อืม อืม ครับ อืม
นะหรือว่าเกิดเรื่องของประเด็นที่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้จริงจัง
อืม
แต่หยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างเป็นกระแสการเมืองไงนะทุนเทาการเมืองสีเทาบ้างอะไรบ้างหรือเอากระแสชาตินิยม
ค่ะ
อืม
นะเหมือนที่เราคุยเมื่อสักครู่ครับชาตินิยมเนี่ยมันมีเชิงบวกเชิงลบ
อืม ค่ะ
นะเชิงบวกมันไม่ได้ผิดอะไรแต่เชิงลบเนี่ยมันมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมือง
ครับ
อืม
นะครับแต่ฐานจริงๆเนี่ยถ้าเราจะต้องแก้เนี่ยอันดับแรกต้องแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก่อน
อ๋อ
นะครับต้องแก้ที่หลักคิดก่อนว่าเราจะเอาประเด็นเรื่องของความเป็นชาตินิยมเนี่ย
อืม
นะที่เป็นเชิงลบออกไปไงเพื่อได้ทำให้เกิดการแก้ปัญหาร่วมกันเหล่านี้
ค่ะ
ครับ
แต่มันยากเพราะอะไรรู้ไหมในเอเชียเนี่ยมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์แห่งความริษยา
อืม
อืม
ไม่กดกระดิ่งหน่อยเหรอฮะ
ต้องกดนิดนึง
อ มัน
ใครอยาก
มันริษยา
ลิษยา มันลิษยา
อยากได้ยิน
เออเออเหรอ
มันลิษยายิ่งกว่านางร้ายช่องแปด
เออเออนางร้าย Thailand เนี่ยเหรอ
เอ อนั่นน่ะ
เหรอมันเป็นยังไงอาจารย์
นะอันเนี้ย
มันยังเป็นยังไงบ้างที่
เป็นยังไงเหรอ
ก็คือแต่ละประเทศเนี่ย
อาจารย์เห็น ค่ะ
มันถูกบ่มเพาะหล่อหลอมกล่อมเกลากันมาจากในระบบการศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
อ่า
เออ
ว่าอีกประเทศหนึ่งเนี่ยมันเป็นคนเลว
อ
อาอีกประ
อ๋อ่
่า
เทศหนึ่งมันแย่กว่าเรา
อืม
ในอีกประเทศหนึ่งเนี่ย มันด้อยกว่าอ่าเพราะเราต้องดูถูกเราต้องกดไว้มันไม่ได้ในยุคนี้เนี่ย
อ๋อ ก็อยู่ที่เราเขียนประวัติศาสตร์ยังไงไง
เออนะมัน
บ้านเขาก็เขียนอีกแบบนึงอ่ะ
ก็อีกแบบเขาก็มองเราแบบนั้นอ่ะเออนะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือวันนี้มันต้องร่วมมือกันในการที่จะแก้ปัญหาอะไรเหล่านี้ที่มันเป็นปรากฏการณ์ในยุคโลกาภิวัตน์อ่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกทุจริตไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มันมาพร้อมไอ้ปรากฏการณ์โลกาภิวัตน์ดิจิตอลในเหล่านี้
อ่า
อืม
นะคราวนี้มันจะแก้คนเดียวมันไม่ได้มันต้องร่วมมือกันแก้
อืม
อืม
นะคราวนี้เราต้องแยกปลาออกจากน้ำอย่างที่คุย
ฮะ
ค่ะ
กันนะว่า
เออ
วันนี้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับประชาชนกัมพูชาแต่เรามีปัญหาระบบฮุนเซน
อ่า
อ่า
อ่าต้องแยกปลาออกจากน้ำแล้วจัดการปลานั้นซะ
ค่ะ
อ่า
อืมแหมผมก็ไม่อยากจะปรามาสผมก็
จัดการยังไงดีอะ
ครับ
มองว่าพรรคก็คงไม่กล้าพูดอะไรเยอะเดี๋ยวจะเข้าเนื้อ
เดี๋ยวเข้าเนื้อ
<laughs> จะมีเข้าเนื้อบ้างหรือเปล่าคุณจะเห็นข่าวแฉนะตอนนี้แฉเต็มเลย
ค่ะ
ครับ
แต่ที่ผมรออยู่นะ
แล้วมันกลายเป็นข่าวแฉหมดไง
อืม
แทนที่จะเป็นนโยบายเป็นข่าวแฉ
จริงไม่จริงไม่รู้ ไม่เดี๋ยวถามอาจารย์ทรงฤทธิ์มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ผมรอฟังอยู่
เออครับ
อืม
ที่ ใครนะเฉินจื้อ
ครับ
และอีกคนหนึ่งอ่ะที่บอกว่ามีนักการเมืองไทยเพียบเลย
ฮะ
อยู่ในบัญชีหนังหมาเนี่ยที่ไปเกี่ยวข้องอาจารย์ข่าวนี้จริงไม่จริง
ผมไม่เชื่อว่าเฉินจื้อพูด
อ่า
อืม
เออ
แต่ผมเชื่อว่ามีมากกว่าพัน
โอ้โห เดี๋ยวจริงป่ะ
คือ ไม่ต้องรอเฉินจื้อพูด
อาจารย์ มีมากกว่า
จริง
ตาย
นั้นเลยเหรอ
เอ้า นักการเมืองไทยในระดับท้องถิ่นมันมีกี่ระดับนะฮะแล้วก็
ตายแล้ว โอ
อ๋อมัน
้
เรื่องเรื่องชายดงชายแดนเรื่องด่านนะฮะคนที่จะ
ไม่ใช่
ร่ำรวยมาจากเขตนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ประชาชนทั่วๆไปทำได้นะครับต้องมีอิทธิพลในท้องถิ่นนะครับคุณจะไปบริหารด่านหรือคุณจะไปเจรจาพิเศษอ่ะกลางค่ำกลางคืนก็ออกกันได้ นะฮะหาช่องทางธรรมชาติได้ตลอดเวลาอะไรพวกนี้ชาวบ้านทำไม่ได้นะ
อืม ทุกวันนี้ยังจับอยู่เลยนะ
นะครับ ฮะมันมันมีมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งผมได้ยินมาแล้วก็
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าการเมือง น้ำดีเนี่ยนะครับอยากจะเอาไปทำจริงๆเนี่ยต้องผมได้ยินอันนี้เลยนะ
อืมอืมนะ
นายตำรวจท่านหนึ่ง ซึ่งสนิทกันมา ยี่สิบ ปี นะครับ ทุกวันนี้ท่านเกษียณไปแล้วท่านก็พยายามที่จะช่วยประเทศชาติบ้านเมืองปราบสแกมเมอร์
ค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วก็ทุกวันนี้ท่านก็ดีลกับมือปราบของจีน
อืม
ค่ะ
ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อแต่ว่า
อืม
เป็นมือปราบที่แท้จริง
อืม
นะฮะ จำเคสดาราจีนได้ไหม
จำได้ครับ
ซิงซิง
ทิงซิงทิงซิง
สิงสิง
นะฮะ
ที่โดนส่งไปฝั่งนู้นพม่าอืม
ใช่ อันนี้ท่านพูดกับผมนะ
อืม
ไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งท่านสะท้อนใจ
อืม
ก็คือว่าเมื่อเพื่อนซึ่งเป็นนายตำรวจน้ำดีด้วยกันจากจีน
อืม ครับ
ขอให้ท่านช่วย
อืม
นะครับท่านก็เลยไปตรวจสอบวงจรปิด
อืม
ค่ะ
ที่ แม่สอด
ครับ
นะครับ
จังหวัดตาก
ใช่
อืม
ก็เห็นซิงซิงเนี่ย
ค่ะ
ถูก หิ้วลงจากรถ
อืม
เพื่อที่จะข้ามฝั่งน้ำเมย
อืม
ถูกหิ้วนี่หมายความว่าถูกบังคับสิ
ใช่
อ่า
นะฮะถูกหิ้วจากก็คือคนคุมหน้าคุมหลังนะฮะ
อ่า ค่ะ
ออกจากรถ
อืม
เพื่อที่จะข้ามเรือไปที่ฝั่ง เมียวบดี
ครับ
อืม
แต่สิ่งที่ท่านสะท้อนใจก็คือว่า คนที่หิ้วนั้นหนึ่งในนั้น
อืม
เป็น อดีตลูกน้องท่าน
ว้าว
ตำรวจไทย ตำรวจไทย
ใช่
โอ้โห
ท่านก็ไม่รู้จะว่าไง
เออ
แต่ด้วยศักดิ์ศรีท่านก็เงียบแต่ยังไงท่านก็ใช้ ศักยภาพจนสิ่งสิ่งได้กลับบ้าน
ได้กลับมา
อืม
อืมอืม
และตำรวจไทยที่หิ้วซิงซิงวันนั้นยังอยู่ดีไหมคะ
อันนี้ผมไม่กล้าถาม
อ่า
นะครับแต่เอาเป็นว่า
<laughs> เออ
สิ่งที่ชี้ให้เห็นเนี่ยก็คือว่า ถ้าจะปราบ
อ่า
สแกมเมอร์
ฮะ
ค่ะ
เราไม่ต้องไปตามจับปราบมันหรอก
อืม
นะครับเราต้องใช้กฎหมายที่มันใช้จริงๆ
อืม
อืม
ผู้บังคับใช้กฎหมายก็ต้องใช้จริง
และต้อง
ครับ
ๆและอย่าไปเป็นแก๊งกับเขา
ซื่อสัตย์ เนี่ย
จริงไหมครับ
ยากสุดแล้ว
นะและที่สำคัญก็คือว่า คนที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจเนี่ย
ครับ
มาจากไหนล่ะ ใครตั้ง
อืม
<laughs> จริงไหมครับ
ฮะอืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องที่มาของตำรวจก็ต้องสว่างไสวด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
คนที่จะตั้งตำรวจมือดีเนี่ยก็มีแต่คนมือดีมือสะอาดเท่านั้น
ครับ
ใช่ไหม
อืมก็คือการเมืองก็คือฝ่ายการเมือง
อันนี้ ก็ใช่ครับก็ใช่ครับ
ก็ถูกคือไม่รู้สิเลือก เลือกตั้งทุกทีเราก็คาดหวังทุกที
อืม
แล้วมันก็วนลูปเดิมทุกทีอาจารย์
ก็
มันก็
ก็จริงๆก็ไม่มีใครไปบังคับให้กากบาท
อ่าเข้าใจ
นะครับส่วนจะนัดหมายกันไว้ล่วงหน้ายังไงก็ก็อันนี้ไม่ทราบได้
คือคนเรามันก็คิดไม่ถึงหรอกว่าคือด้วยความที่บางทีเราไปรักผู้หญิงคนหนึ่งอะ
นะฮะ
อืม
อืม
ฮะ
อาจารย์หนึ่งนะ
ครับ
เราก็มองเขาดีเขางามอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นอาจจะมีบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นดอกไม้อาบยาพิษอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้ว
อืม
อ่า
อ้าวสมมติว่า แล้วคบกันไปเนี่ยแล้วจะไม่รู้เลยหรือ
ก็รู้กว่าจะรู้สำนึกบ้านเมืองก็เจ๊งไปแล้วไง
อ้าวนั่นแหละอ้าวเลือก
เออ
เลือกตั้งมีวาระ
เราก็โดนสูบเงินไปเยอะแล้วรู้
ก็ก็ไม่เป็นไรเนี่ยฮะอย่างถ้าเรารู้รู้ตัวว่าเราผิด
อ่า อ่า
ค่ะ
เราก็ควรทำให้มันถูก
อ่า
มันไม่ใช่ว่ากาครั้งเดียวจะอยู่ตลอดชาติเสมอไหร่ใช่ไหมฮะ
อืม
อืมอืม
มันก็มีวาระของมันถ้าไม่ยุบสภาก่อนนะอาจารย์เนาะ
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้ที่น่ากังวลคืออะไร คือทุนสีเทาเนี่ยมันทำให้เงินนี่สะพัด
นั่นน่ะสิ
แต่สะพัดแบบไม่ถูกอะ สะพัดแบบที่เขาเรียกว่าแดงร่วงม่วงเอาเทากา
นี่
เออ
อ่า
เออ มันกลายเป็นอย่างนั้นอะมันไม่ได้สะพัดแบบถูกกฎหมายเนี่ย
อาจารย์เมื่อผมเกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน
อืม
เจ็ดพันห้าร้อย
โอ้ นั่นน่ะสิ
มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ่า นั่นน่ะสิ
ไม่เห็นมีใครมาซื้อบ้างเลย
เขาจะกล้าไหม
เจ็ดพันห้าร้อย
ถ้าเขากล้าเนี่ยแสดงว่าไม่กลัวแฉ
หัวละ เจ็ดพันห้าร้อย คุณคิดดูคุณต้องการกี่คะแนนคุณจะได้เป็นสสนะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
แล้วคุณเอาเงินนี้มาจากไหนเทาเปล่า
อืม นั่นน่ะสิ
ไอ้แบงค์เทาอ่ะใช่แต่ว่า
แดงร่วงม่วงเอาเทากาไงบอกแล้วไง
เออ อย่างเนี้ยแกน่ากลัวนะฮะ
อืม ครับ
เนี่ยถึงต้องเร่งปราบไงคือต้องทำจริงไม่ใช่แบบปากก็พูดแค่เรื่องนโยบาย
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะเอออ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมติดค้างเอาไว้ที่มีการวิเคราะห์กันนะฮะอันนี้เป็นเชิงเชิงการเมืองจริงๆเลยนะฮะจากอาจารย์วิชิตบุญโปร่งเนี่ยจากม.รังสิตแกก็พูดถึงเรื่องของมีคนสอบถามมาว่าแปดกุมภาพันธ์จะได้กากบาทหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอาจารย์สองท่านช่วยวิเคราะห์ต่อได้นะว่าจริงไม่จริงยังไงนะฮะคืออย่างนี้เขาก็ยกเหตุเขมรเข้ามา ยกข้อหนึ่งยกเหตุเขมรเข้ามาว่าจะมาก่อกวนเนี่ยนะครับ อาจารย์เขาบอกว่าผู้ริเริ่มข้อความนะฮะว่าแปดจะเป็นไม่ได้เลือกตั้งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ฝ่ายอนุรักษ์ที่เป็นหัวหมูทะลวงฟัน
อืม
หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเขาวิเคราะห์เกมในอนาคตหลังจากเลือกตั้งไปแล้ว โอกาส อนุรักษ์นิยมมันก็จะเป็นฝั่งสีน้ำเงินนะก็มีภูมิใจไทยมีประชาธิปัตย์อะไรเงี้ย
อืม
เออเขากลัวจะเสียงไม่ถึงอันนี้ไม่ไม่ได้หมายความว่าพรรคเขาทำนะหมายความว่ากองเชียร์ที่ปล่อยข่าว กลัวว่าส้มจะมา ถ้าส้มรวมกับแดงยิ่งไปกันใหญ่เลยอนุรักษ์นิยมนี่คือ จบ แบบนี้
ค่ะ
นี่คือก็เลยเกิดกระแสการปล่อยข่าวลักษณะแบบนี้ที่ผมสรุปคร่าวๆเลยนะ
อืม
อาจารย์คิดว่ามันเป็นไปได้ไหม
คือก็แน่นอนล่ะครับว่าในช่วงการเลือกตั้งเนี่ยมันมีการปล่อยข่าวกันอยู่แล้วนะปล่อยข่าวเพื่อหวังผล
อืม ฮะ
อ่า
นะครับต่างๆนะหรือเป็นการปล่อยข่าวเพื่อเป็นแผนซ้อนแผนเพื่อที่จะทำให้คะแนนเนี่ยมันสวิงโหวตไปยังอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะมันเกิดขึ้นได้หมดครับในการเลือกตั้งแต่ถามว่าไอการปล่อยข่าวแบบนี้ในยุคนี้ซึ่งเป็นยุคแห่งโซเชียลมีเดียยุคแห่งคนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะกันมากมายเนี่ยนะคนก็ต้องมีวิจารณญาณในการที่จะรับข่าวสารอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ
ครับ อืม ครับอืม
นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะมีคนส่วนหนึ่งละที่ถูกจูงใจด้วยเรื่องของโพลเรื่องของการคาดการณ์ผลอะไรต่างๆว่าพรรคสีนั้นจะมาสีนี้จะมานะเพราะถ้าสีนั้นสีนี้มาเราต้องรวมพลังกันเพื่อ
เออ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  อืม
ไม่มันเป็นไปอย่างที่เราไม่อยากเห็นหรืออะไรเงี้ย
เออเขาเรียกเลือกเชิงยุทธศาสตร์
โอ้อะไรแบบเนี้ย
เออ
อย่าไปสนใจ
ค่ะ
เออเห็นด้วยอาจารย์
อย่าไปสนใจข่าวสารก็ดูขำๆ
เออเออ
นะดูขำๆแต่สิ่งที่สนใจคือการตัดสินใจของท่านมากกว่า
เออ ฮะ
อ่าว่าจะตัดสินใจไงแล้วมันจะเป็นผลดีกับประเทศชาติบ้านเมือง
อ่า
อ่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
อ่า ผมเชื่ออาจารย์ทรงฤทธิ์ก็มีพรรคอยู่ในใจแหละก็ต้องมีพรรคการเมืองในใจที่เราคิดว่าเหมาะสมถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลรู้สึกยังไงฮะ ก็ไม่หมาย ก็เคารพไป
เรา เราต้องเลือกคนที่ เขามีความรู้ความสามารถ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
อืม
อืมอืม
ล้วนแล้วแต่มีศักยภาพ
อืมอืม
อย่าลืมนะครับว่าเขา ถ้าเขาไม่เป็นสสเขาก็ต้องไปเป็นรัฐบาลแต่ถ้าเขาเป็นสสเนี่ย
ค่ะ
อืม
เมื่อเขามีคุณภาพเขาอยู่ตรงไหนเขาก็มีคุณภาพ
อืม
อืม
แม้กระทั่งถ้าสมมติว่ามีพรรคหนึ่งได้มาสักคนหนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
แต่เขาพูดในเรื่องที่ใหญ่และเป็นประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ย
ก็มีประโยชน์
ปริมาณของสสไม่มีประโยชน์ฮะ
อืม
มันอยู่ที่คุณภาพของเขา
อื ม
นะครับเราก็ต้องเลือกคนแบบนี้เข้าไป
อืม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 
อืมอืม
นะครับถึงเขาจะเป็นคนเดียวนะครับไอ้พวกที่ยกมือโหวตเนี่ยก็คือเฮกันไปเนี่ยนะครับเขาเป็นฮีโร่คนเดียวได้เลยนะ
อืม
อืมอืม
เพราะอย่าลืมนะครับ
ครับ
การประชุมสภาเนี่ยถ่ายทอด ให้คนได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ อืม
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็เราจะชอบแบบแหกปากด่ากันไหม
อืม
ถ้ายังชอบอย่างนั้นก็เอาเหมือนเดิมใช่ไหม <laughs>
ไม่ไหวแล้ว เออ
แต่ถ้าเราจะชอบคนที่อภิปรายอย่างมีเนื้อหาสาระและนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติ
อืม
อืม
คุณก็ต้องเลือกคนที่เขามีภูมิและความรู้
ครับ
อืม
อืม
นะฮะไม่ใช่ว่าเอา คือเคยร่วมรัฐบาลกันแล้วก็มาแซะกันอยู่ทุกวันอะไรพวกนี้นะฮะก็คือแซะแต่ในจุดที่คนอื่นบกพร่องนะฮะ
เออ ค่ะ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งมันก็แซะเหมือนกันนะมันก็คือคุณก็บกพร่องเห็นไหมฮะก็นั่นแหละครับเลือกคนมีคุณภาพนะ
อืม
อืม
ครับอย่าไปสนใจว่าใครจะเป็นรัฐบาล
ค่ะ
เออ
นะครับเราอยู่ในคือพวกเขาไปเนี่ยนะฮะสสเนี่ยเขาอยู่ในกระบวนการนิติบัญญัติ
อืม
กฎหมายนะฮะสำคัญที่สุด
ค่ะ